เรื่องราวดีๆวันนี้ เราจะพาไปรู้จักหมู่บ้านทอผ้าไหมที่จังหวัดสุรินทร์กัน ที่สำคัญเขาทอผ้าไหมด้วยการทอมือแบบดั้งเดิม เรียกได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอสังขะก็ว่าได้ บ้านศรีนวลตำบลสังขะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยคุณภาพและคุณค่าของชิ้นงาน ที่นี่เขาว่ากันว่าได้มีชาวบ้านกว่า 40 หลังคาเรือน ที่ยังคงยึดอาชีพทอผ้าไหมขายด้วยภูมิปัญญา จากรุ่นสู่รุ่นสร้างอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวมาอย่างยาวนาน จังหวัดสุรินทร์นอกจากจะมีหมู่บ้านช้างที่ใหญ่แล้ว ก็มีผ้าไหมไทยที่เลื่องชื่ออีกด้วย โดยเฉพาะผ้าโฮผ้าไหมลายช้างผ้าไหมลายสังเคียและอีกมากมายที่ไม่ได้กล่าวถึง ลายผ้าไหมที่ว่านี้ล้วนมีการประดิษฐ์คิดค้น มาอย่างช้านานและสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน เป็นลายเอกลักษณ์ผ้าไหมสวยๆของชาวบ้านศรีนวลอำเภอสังขะ เส้นทางสาวไหมเคยเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญในอดีต ส่วนผ้าไหมสวยๆที่เห็นอยู่นี้แต่ละผืนก็มีขั้นตอนสำคัญมากมาย เพื่อย้อนกลับไปดูที่มากว่าจะเป็นผ้าไหมอันทรงคุณค่า แต่ละผืนนั้นต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง เริ่มจากขั้นตอนการปลูกหม่อน ขั้นตอนการเลี้ยงไหม ขั้นตอนการสาวไหม ขั้นตอนการลอกกาวไหม ขั้นตอนการย้อมสี และขั้นตอนสุดท้ายการทอผ้าไหม ซึ่งแต่ละขั้นตอนใช้เวลามากน้อยแตกต่างกัน ต้องใช้ฝีมือและปราณีตในทุกๆขั้นตอน กว่าจะได้ผ้าไหมสวยๆให้เราสวมใส่กัน จึงไม่แปลกใจถ้าหากว่าผ้าไหมผืนหนึ่งจะขายในราคาตั้งแต่ 2,500 ถึง 3,000 บาท เพราะนี่คือภูมิปัญญามานานกว่า 40 ปีของชาวบ้านศรีนวลตำบลสังขะ อำเภอสังขะ ที่รวมกลุ่มกันกว่า 40 หลังคาเรือน ที่ยังคงยึดอาชีพทอผ้าไหมขาย จากรุ่นสู่รุ่นสร้างอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวมาอย่างยาวนาน ถ้าใครสนใจจะดูตัวอย่างหรือสั่งซื้อก็สามารถทักไปสอบถามได้ ทางเพจศรีนวลนิวกันนะครับ